สำหรับวันนี้มีกิจกรรม ทำความดีเพื่อในหลวงนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรา หมู่ที่ 9 นะครับ จะทำการพัฒนา ตัดหญ้าทำความสะอาดถนนหนทางต่างๆนะครับ ตามซอย ให้กับพี่น้องหมู่ที่ 9 ของเรานะครับ
ก่อนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม บรรดาผู้นำชุมชนและสมาชิกของชุมชนหมู่ 9 จะมารวมตัวกันบริเวณหน้าบ้านผู้ใหญ่ เพื่อเตรียมตัวในการทำกิจกรรมพิเศษของชุมชน ด้วยการพัฒนา ตัดหญ้า สางกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่รกร้าง ให้ดูเจริญหูเจริญตาแก่หมู่ชนที่ผ่านไปมา ชุมชนหมู่ 9 มีพื้นที่กว้างตรอกซอกซอยจึงเยอะ ปีนี้จึงแบ่งกลุ่มออก ในการที่จะช่วยพัฒนาแต่ละจุด
มาเอาน้ำมันบอกขอน้ำมันบอกไม่รู้ตรงไหน จานลงในไลฟ์ ไม่ได้อะตูกันอยู่แบบประเภท
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหนึ่งในสามของเสาหลักที่คนไทยให้ความเคารพและพร้อมที่จะเสียสละแรงกายแรงใจและทุนทรัพย์ เพื่อทำกิจกรรมดีๆให้บังเกิดขึ้นในแต่ละชุมชนที่ตนพำนัก วันนี้จึงไม่แปลกที่เราจะได้เห็นเหล่าจิตอาสาจับไม้กวาดเดินตามหลังทีมตัดหญ้าไปตามตรอกซอกซอยของชุมชน ส่วนหนึ่งของสมาชิกชุมชนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้านแรงกายไม่ได้ ก็ร่วมกิจกรรมด้วยการบริจาคทุนทรัพย์ ของกินของใช้ในบางส่วนให้กับกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งใครได้เห็นภาพเหล่านี้แล้ว ก็อดที่จะชื่นชมยินดีกับกิจกรรมดีๆเช่นนี้ไม่ได้
ป้าเรียนของเราที่ขายอาหารตามสั่งนะครับ ได้บริจาคน้ำเครื่องดื่มให้กับ คณะทีมงานของผู้ใหญ่บ้านที่ตัดหญ้า ในหมู่ที่ 9 ตำบลบึงพระครับ
เทิดพระเกียรติ ครั้นถึงเวลาเที่ยงวันเหล่าจิตอาสาก็พากันมาเติมพลังที่บ้านผู้ใหญ่ก่อนที่จะออกศึกรอบสองไปลุยตัดหญ้าต่อแถวย่านซอยนาทอง อันเป็นรอยต่อระหว่างหมู่ 9 กับหมู่ 10 เขตบึงพระ เสียงเครื่องตัดหญ้าไม้กวาดและอุปกรณ์อื่นๆดังผสมปนเปกับเสียงผู้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ซอยย่านนี้บางส่วนยังมีน้ำขังอยู่ แต่เหล่าจิตอาสาก็กล้าลุยและข้ามผ่านอุปสรรค จนงานพัฒนาชุมชนหมู่ 9 ในครั้งนี้ลุล่วงสำเร็จไปด้วยดี ในนามพระสงฆ์นิกรหมู่ 9 ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ขอทำดีถวายเป็นราชพลี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน